ชั่วขณะเลยนะครับ เนี่ยครับ วิทยุก็ปล่อยได้ชั่วขณะเลยนะครับ บินดีมากนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ที่อยู่ในมือของผมลำนี้นะครับ ก็จะเป็น DEVIL สามแปดศูนย์ นะครับของลูกค้านะครับ อันนี้จะมี story สักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะครับ วิทยุนะครับอ่า เป็น Fly Sky ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ ตรงนี้ผมใช้แบตเตอรี่ชั่วคราวนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ให้แบตมานะครับ ก็เลยเอาแบตแบบนี้มาใส่ test บินเพื่อจะส่งงานให้กับลูกค้านะครับ นะหรือว่าเพื่อนๆจะมาทำแบบนี้ก็ได้นะ หาแบตสองเซลล์มาใส่นะครับ ก้อนเล็กแบบนี้ ถือว่า ก็ใช้ได้นานนะครับ อ่าลำนี้นะครับ ลูกค้าให้ผมหานะครับ ก็หาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนแรกที่หามาเนี่ยจะเป็นกล่อง เอช วัน นะครับ ก็จะเซตให้แบบเป็นกล่อง เอช วัน แล้วก็ส่งงานลูกค้าไป นะครับ แต่เผอิญเผอิญนะครับลำนี้ก็ก็อย่างว่าเนาะก็ผมก็หามาในราคามือสองนะครับ แล้วก็ มี จี พี เอส มาพร้อมเลยนะครับ แต่ทีนี้ในส่วนของ จี พี เอส เนี่ย ผมก็เซตแล้วเซตหลายเที่ยวแล้วล่ะ นะครับ ก็ มีปัญหาในเรื่องของ arm calibrate นะครับ เพื่อที่จะปั่นรอบนะครับ ก็ ไฟ เขียวนะครับ มันไม่กระพริบนะครับ ก็แหกแล้วแหกอีกก็ไม่ได้ ก็ไปเข้าคอมใหม่ทำใหม่ก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เลยลองมาเปลี่ยนวิทยุนะครับ เป็น ที ซี เอส จี ก็ แหกแล้วก็ไฟกระพริบ เตรียมบินได้ แต่ ก็ยังบินไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผม แหก stick แล้วเนี่ย แล้วก็ปั่นรอบให้มันเป็น run มอเตอร์ ยกคันเร่งขึ้นนะครับ ซอสเพจไม่ขึ้นไม่หือไม่อือ แล้วก็หางไม่กงไม่กัน คือปั่นนิ่งอยู่อย่างเงี้ย นะครับ คือมันไม่ไม่บินไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็ พอผมสับ คันเร่งนะครับ สับคันเร่งแล้วเนี่ย ปิดเพื่อที่จะปิดรอบนะครับ แต่ stick เนี่ยมันขึ้นค้างไว้ ฮอก็ดีดขึ้นมานะครับ แต่ดีดมาไม่สูงนะครับ ดีดมาไม่สูงเท่าไหร่ แล้วก็สักพักหนึ่งก็ก็ร่วงลงไปนะครับ แต่ก็ไม่ไม่เสียหายนะครับ เป็นผมลอง test ที่สนามหญ้า ใกล้บ้านแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ทีนี้คุยไปคุยมานะครับ ก็เลย ลูกค้าบอกบินได้นะครับ พอเล่นได้ ผมก็เลยใส่เป็นกล่องเคบาร์น้ำเงินให้กับลูกค้าไปนะครับ นะครับลำนี้ก็ เสร็จแล้วบินแล้วก็นิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบินส่งงาน แล้วก็เดี๋ยวจะส่งฮอให้กับ ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับ สิ่งที่ผมหาให้ลูกค้าอีกอย่างหนึ่งก็คือก็จะเป็นตัว Receive นะครับ Receive ของ Fly Sky ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ อันนี้หาให้หนึ่งตัว นะครับ แล้วก็ลำนี้มีแบตเตอรี่ให้สองก้อนด้วยนะครับ แบตเตอรี่ให้สองก้อน อีกก้อนหนึ่ง อ๋ออยู่บ้านนะฮะเอามาก้อนเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวส่งให้ลูกค้าไปสองก้อนอ่ะเดี๋ยวมาดูชุดไฟกันนะครับ Speed Hobby Wing อ่า พลัมนีแทสนะครับ Hobby Wing Platinum นะครับ <laughs> หกสิบ แอมป์นะครับ อันนี้ถือว่าเจ๋งสุดๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ นะครับ servo ยกพีท เค เอส ที อ่า สองหนึ่งห้า นะฮะ Servo เค ที สองหนึ่งห้า นะครับดัดจริตนิดนึงนะครับผู้ภาษาอังกฤษ นะครับ อ่า Gyro นะครับ K-bar Mini นะครับ and the Servo Tail ไฟ หก ห้า เอ็กซ์ นะครับ เค ที ห้าหกห้า นะครับ เผื่อมีชาวต่างชาติมาดูนะครับ ก็เลยต้องมี speak อังกฤษนิดนึง <laughs> ขาสกี เออ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นตีนเป็ดให้กับลูกค้าไปนะ ลืมลืมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไฟนี้ผมจะมาบินเป็นขาสกีคู่แบบนี้
บาปกรรมพี่ฆ่าเป็ด
อะไรนะ
บาปกรรมฆ่าเป็ด
ไม่ใช่เอารถ เอารถอะไรมา
<laughs> ไม่ ยังไม่ได้ไปฆ่าเป็ดฆ่าไก่อะไรเลยนะฮะ
รถใหญ่มามันมีไอ้เจ้าบิวเขามี
โอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูลำนี้บินเดินทางกันดีกว่า
ไก่
เพราะว่าผมเซตเป็นแบบเดินทางนะครับ
ไก่หั่นไม่เรียบร้อยแค่
ลูกค้าจะ
ตั้ง
อยู่วัยเกษียณนะครับลำนี้ อ่ะเดี๋ยวไปรับชมได้นะครับ บินเดินทาง hop นิ่งๆนะครับลำนี้นะครับ
เหลืออ้าวไม่ทันแล้ว
เปิดวิทยุแล้วก็ ตัดโทนนิดนึงนะครับ เพื่อความอ่า safety นะครับ safety
กี่ร้อยกะ กี่ร้อยเก้าร้อย
รอกล่องเซตตัวแล้วก็ใส่ canopy เข้าไปนะครับ ท่านผู้ชม
นี่ปัญญาไปเอามาแล้วไม่เอาเลย ซื้อยาซื้อมา
สกาบินแค่ hop เดินทางไม่ต้องกลัว บินเลย บินแค่ hop เดินทางไม่ได้ สามดี ลำนี้ผมเซตมาเป็นแบบ hop เดินทางนะ บินง่ายๆนะครับ ไม่ side kick ไม่เยอะนะครับ ผมเปิดไมค์หรือยังวะเนี่ย อ๋อ เปิดแล้ว เปิดแล้ว โอเค โอเค กลัวเพื่อนๆจะไม่ได้ยินเสียง อ่ะ อ่ะ โอเค อ่ะ อ่ะ บินเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอาการนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ผมเซฟไว้แล้วล่ะก็หางไม่โบกไม่อะไรนะครับ แต่ว่าจะมีฝุ่นเท่านั้นเองนะครับ นะครับพร้อมเดินทางนะครับ อาการดีนะครับ อาการดี ถ้าจะปล่อยวิทยุได้เลยชั่วขณะเลยนะครับ เนี่ยครับ วิทยุก็ปล่อยได้ชั่วขณะเลยนะครับ บินดีมากนะครับ หมุนหางหน่อยนะครับ หางก็จะไวนิดนึง นะครับ เดินทางจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับ รอบไม่ได้ตั้งเยอะเกินไปนะครับ อยู่ที่หกสิบห้านะครับ Nose in นะครับ nose in nose in หันไปทางซ้ายนะครับ ถ้าบินรอบอยู่ที่ประมาณเนี้ยผมว่าบินได้ถึงประมาณสี่นาทีหรือห้านาทีได้เลยนะ เนี่ยครับหันไปทางขวานะครับ พอปนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องกลับไปใส่ ตีนเป็ดนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ นิ่งมากนะครับ นิ่งมาก สุดยอดอะ เดินทางนะครับ เดินทาง บินง่ายนะครับลำนี้บินง่าย อ่าโอเคส่งงานเพียงเท่านี้นะครับ บินโคตรดีอ่ะ นิ่งมากนะครับเพื่อนๆ สุดยอด <laughs> อย่างนิ่งอ่ะ นิ่งมากๆเลยนะครับ ทำได้ดีทีเดียวเลยนะครับกับ DEVIL สามแปดศูนย์ ลำนี้นะครับ
บินสามสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่ในโตอ่ะ
เหรอ เฮ้ยสวยว่ะลำเนี้ยเออโอ้โหนอกประเด็นละอ่ะโอเค ก็บินได้เป็นที่เรียบร้อย <laughs> นิ่งกิ๊บเลยนะครับลำนี้เดี๋ยวจะจัดส่งให้ ในวันพรุ่งนี้แหละนะครับวันนี้คงไม่น่าจะทันนะครับวันพรุ่งนี้วันวันอาทิตย์นะครับ นะครับสวยงามมากๆแต่ว่าสติกเกอร์ฮะ
อย่าลืมทำบุญนะพี่เอาตีนเป็ดมานะ
<laughs> เดี๋ยวกลับไปใส่ตีนเป็ดให้นะครับ ลูกค้าลูกค้าชอบแบบเป็นตีนเป็ด
วันนี้ลงนิ่งเนาะ
อ่า แต่ canopy ก็จะเป็นแนวอ่าสปอร์ตสักหน่อยนะครับเพราะมีสติกเกอร์ติดเต็มไปหมดเลยนะครับ ตะคงตะขาบ scorpion อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับเทอร์บงเทอร์โบนะครับเพราะว่าก็ตามสภาพนะครับมือสองติดก็ ก็ติดทั้งสองด้านนะครับ
ไม่ให้อากาศมันเข้าเลย
อันนี้จะเป็น DEVIL สามแปดศูนย์นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศสนามบินโกโก้ให้กับเพื่อนๆได้ดูวันนี้มีเครื่องบินลำใหม่มาด้วยนะครับเป็น หน้าเปื้อนนะครับหน้าเปื้อนลำสีฟ้าของคุณสกาสวยงามมากๆเดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ลำใหม่ฮะ
ประกอบใหม่
โอ้โหสวยมากเลย สั่งมาจาก Shopee ฮะ อืมเท่าไหร่เนี่ย
เกือบแปดร้อยแบบ
เกือบแปดร้อย แล้วแค่ลำเปล่าใช่ไหมยังไม่รวมชุดไฟ สวยงามมากๆเอาขึ้นไปทางไหนอะขึ้นทางนู้นใช่ไหม สวยงามมากๆ โอ้สวยงามมาก
เออจะสกายบินประมาณนี้นะ
สวยงามมากลำตัวลำเปล่านะครับแปดร้อยลำนี้ สวยงาม ลำนี้ประมาณสิบห้าปี ดูสภาพความเก่า โอ้โห สุดยอด Go โอ้โห แอรอนหลุดเลย ไหนมันเป็นยังไงไหนบอกสิ
บานพับขาดหมดครับผม
บานพับขาดหมดเลย
สิบแปดปีสิบแปดปี
สิ รุ่นคุณปู่อะเนาะ
จะ
เฮ้ยโอ้โหเราก็ต้องไปเปลี่ยนบานพับใหม่ดิ
ใส่บานพับหนึ่งสอง สาม
โอ้โห
ใส่สามตัวสี่ ขาดสี่ตัวครับ
โอ้โห
ลำคุณปู่ดีนะลวดลวดยังขึงไว้ให้อยู่พี่เมื่อกี้นี้
รุ่น เหรอ
นี่ลวดลวด
อืม
ต้องขอบคุณลวดเลย
ต้องนี่ลวดตรงนี้มันยังอยู่นะ
นี่
นี่ลวดตรงนี้ยังอยู่
โอ้โหลงฉุกเฉินเลยไม่ได้ไม่ได้อะไรเมื่อกี้นี้
อือหือ อืม ไม่เดไม่เดเลย